พร้อมพร้อม ชีวิตผมอยู่กับความท้าทาย ทุกอย่างต้อง challenge ตลอด อุปสรรคไม่เคยหวั่น เพราะเส้นทางผมเป็นคนกำหนดเอง
พร้อมรับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษสูงสุดมูลค่า 5,000 บาท เมื่อทำการจองมัดจำผ่านเว็บไซต์ Lenso Thai ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมด